วันนี้ผมจะมาเล่น The Forge เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงว่าผมเนี่ยจะสามารถเก็บได้ไปถึงเวลไหน เสร็จตั้งแต่ต้นจนจบของผมเนี่ยจะเป็นอย่างไร ซึ่งเป้าหมายจริงๆของผมเนี่ยผมจะไปให้ถึงเวลร้อยให้ได้ครับ และที่สำคัญเลยก็คือถ้าหากเป็นไปได้ผมอยากจะได้เซต Legendary ทั้งเซตเลย แต่ก่อนที่จะเริ่มกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กันด้วยนะครับนะ อีกอย่างก็คือผมขอฝากเสื้อของผมด้วยนะครับ ราคาถูกมาก AllenTH ห้า Robux เอง ฝากด้วยครับน้องๆ เอาล่ะไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าฮะ เดี๋ยวก่อนฟังทางนี้ใครกำลังเล่น Roblox หาก Robux ของคุณกำลังจะหมด หรือต้องการหาร้านเติมเกมดีๆ ผมขอแนะนำร้าน Termcodegame ร้านบริการเติมเกมมือถือ และเกมออนไลน์ที่ให้บริการมานานกว่า ห้า ปี ตอนนี้เนี่ยเขากำลังมีโปรโมชั่นเติม Roblox ลดสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียว ถูกกว่าเติมเองถึง หกร้อย บาท แถมเป็น Robux แท้อย่างแน่นอน ปลอดภัยสะดวกสุดๆ แถมยังมีโค้ดไอเทมเกมพิเศษอีกมากมาย ไอเทมเด็ดๆ วางจำหน่ายด้วยนะ ของดีของ limited หาที่อื่นไม่ได้ง่ายๆ ไปจัดกันได้เลยฮะ นอกจากนี้ทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆให้เติมอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นเกม อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี และเกมอื่นอีกมากมาย อย่าลืมทักเพจ Termcodegame กันด้วยล่ะ บริการไวใส่ใจลูกค้า การันตีความปลอดภัย อย่าลืมใส่โค้ด TGANTH ยี่สิบห้า เพื่อรับส่วนลดพิเศษ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ไปเติมกัน หลังจากที่ผมเข้าเกมแล้วอย่างแรกเลยก็คือผมเดินไปหาเซนเซก่อนครับ เพื่อที่จะไปรับ quest นะ ซึ่งเราก็เริ่มบทสนทนาโอ้ยอย่างแรกเนี่ยเซนเซเหมือนว่าจะต้องการให้ผมสุ่มเผ่านะครับ ผมก็เลยสุ่มได้กอบลินนะ ซึ่งผมก็ค่อนข้างที่จะไม่พอใจ ผมเลยสุ่มใหม่ได้เอลฟ์แล้วทีนี้เนี่ยผมคิดว่าดวงผมเนี่ยน่าจะดีกว่านี้ สุ่มใหม่อีกหนึ่งครั้งครับ จนกระทั่งผมได้มนุษย์นะ ต้องบอกเลยว่าโคตรแย่ฮะ ซึ่งหลังจากที่ผมเนี่ยเสียใจที่ผมได้เผ่ามนุษย์ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะเดินเข้าไปในถ้ำครับ ช่วงนี้เนี่ยผมยังไม่รู้อะไรเลยนะ ผมก็เลยทุบกล่องไป ปรากฏว่ามันทุบไม่ได้ก็เลยทุบหินอยู่ในนั้นครับ ปรากฏว่า quest ของผมเนี่ยต้องการให้ผมทุบแร่ให้ได้ทั้งหมด หก ก้อน ผมก็เลยทำการทุบไป ผมก็ตีไปจนกว่าผมเนี่ยจะได้ครบทั้ง หก อันเลย หลังจากที่ผมได้แร่เสร็จแล้วใช่ไหม ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการทำดาบนั่นเองครับ ซึ่งระบบเนี่ยก็จะทำการสอนว่าผมเนี่ยควรทำดาบยังไงนะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมจะตีดาบผมบอกเลยว่าผมทำอะไรไม่เป็นเลยครับ โคตรงง ผมพยายามที่จะสูบไอ้นี้ขึ้นสูบไอ้นี้ขึ้นคืองงมากๆเลยนะ ตอนแรกสูบเสร็จปุ๊บเหมือนว่าต่อไปเนี่ยเหมือนมันจะเป็นระบบคล้ายๆกับ fish นะ ที่ผมเนี่ยจะต้องเลื่อนไอ้เจ้าตรงนี้นะครับให้มันอยู่ตรงกลางนะ ผมก็เลื่อนไปเลื่อนไปแบบงงจริงๆ หลังจากนั้นก็ให้เราตีตีไปเรื่อยๆ จนกระทั่งผมเนี่ยได้มีดสั้นมาแล้ว แต่ผมก็จะต้องตีมันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็ต้องเลือกให้มันอยู่ในวงกลมแล้วก็กดตรงให้มัน perfect นะ ผมก็พยายามที่จะกดไปกดไปเรื่อยๆ กดไปเรื่อยๆ ในที่สุดผมก็ได้แล้วครับ มีดเล่มแรกของผมนั่นเองฮะ ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าคุณภาพของมันเนี่ย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแย่มากๆครับ โอ้ยแย่มากๆ แย่มากๆ ต่อจากนั้นเนี่ยเหมือนว่าเกมมันจะให้ผมแก้มือ ผมก็เลยตีรอบที่สอง ปรากฏว่าผมทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลย มีด copper ของผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยตัวเกมก็สอนให้ผมขายอุปกรณ์ต่างๆนะ หลังจากที่ผมขายเสร็จ ผมก็เลยไปซื้อ pickaxe ปรากฏว่าผมเนี่ยไม่ได้ใส่ pickaxe ลงไปในช่องที่ต้องใส่นะ เพราะว่าลืม ต่อจากนั้นพอผมเข้าไปในเหมือง ผมก็เลยทำการทุบหินไปเรื่อยๆครับ ทุบหินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งผมเจอซอมบี้ตัวแรกด้วยความว่าที่ผมเนี่ยได้มีดมาแล้ว ผมก็เลยกะจะซ่ากับมันสักหน่อย ตีไปตีมา ปรากฏว่าซอมบี้ตัวแรกเนี่ยมันล่อผมเกือบตายเลยนะครับผมก็เลยเอาละไม่ยุ่งกับมันละก็เลยทำการที่ขุดแร่ในนั้นเนี่ยยาวๆไปขุดแร่ยาวๆหลังจากที่ขุดแร่เสร็จผมก็เลยไปทำการตีอุปกรณ์ใหม่ครับปรากฏว่าผมเนี่ยได้หมวกแล้วก็ได้เกราะนะซึ่งสภาพหมวกแล้วก็เกราะเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีเลยแต่พอผมใส่ไปมันค่อนข้างที่จะดูทุเรศนะแต่ไม่เป็นไรมันเป็นของเริ่มต้นเนาะหลังจากนั้นผมก็เลยจะกลับเข้าไปไฟกับซอมบี้ครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าผมมีเกราะแล้วก็เลยมั่นใจเต็มร้อยนะฟันไปฮึบชุบชุบลบโอ้ยฟันไปฮึบชุบชุบเกือบตายอีกแล้วครับไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วขุดแร่เฉยๆก็ได้ไม่เอาแล้วโหดเกินโอ้โหนี่ขนาดทำเกราะมามีมีดโอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังจะตายนะครับนะขุดแร่ยาวๆเลยทีนี้ระหว่างนั้นผมก็สู้กับซอมบี้ไปด้วยเพราะว่าซอมบี้บางตัวเนี่ยเลเวลมันน้อยกว่าครับผมก็เลยไหวนะมันก็มีผู้เล่นคนอื่นที่เขาเนี่ยสู้ไม่ไหวแล้วก็เลือกที่จะวิ่งหนีไปหลังจากที่ผมได้แร่มาค่อนข้างที่จะเยอะผมก็เลยไปตีของใหม่ครับรอบนี้เนี่ยผมกะว่าจะเอาอาวุธดีๆเลยนะสิ่งแรกที่ผมได้ก็คือ medium legging ครับคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่อนข้างที่จะดีสำหรับมือใหม่นะถัดไปนี่คือคาตานะนะครับซึ่งสภาพก็ดีแต่ก็ไม่ได้ดีที่สุดและสุดท้ายก็คือ Crusader Sword นะครับเหมือนว่าผมเนี่ยจะตีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยกะจะใช้เจ้านั้นเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เลยเข้าไปคุยกับเซนเซครับเพื่อที่จะไปส่งมอบภารกิจซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงสอนการใส่ enchant แล้วก็การใส่ rune พอผมใส่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ไปคุยกับเซนเซอีกครั้งหนึ่งเซนเซก็บอกว่าเอ็งเนี่ยทำงานได้เยี่ยมมากเอาไปค่ะถ้าเอ็งอยู่เลเวลสิบแล้วพอผมไปถึงเลเวลสิบผมก็เลยไปหาเมอร์ลินครับซึ่งเมอร์ลินอ่ะก็ให้ portal กับผมผมก็เลยทำการ warp ไปที่เกาะที่สองอย่างทันทีพอถึงเกาะที่สองเนี่ยผมเดินไปดูตรง pickaxe ครับ pickaxe เนี่ยมีหลายราคาเลยนะตั้งแต่หมื่นหนึ่งจนไปถึง เก้าหมื่น ต่อจากนั้นผมก็เลยไปคุยกับเซนเซซึ่งเซนเซเนี่ยต้องการให้ผมไปหาทหารที่ชื่อว่าโรแวนนะครับซึ่งผมก็งงว่าแม่งทหารมันอยู่ไหนวะก็เลยเดินไปเรื่อยๆครับเดินไปมั่วๆเสียเวลาเดินไปค่อนข้างที่จะนานเลยจนในที่สุดเนี่ยผมเดินไปเจอกัปตันโรเวนที่อยู่ข้างบนนะพอไปคุยเสร็จปุ๊บกัปตันโรแวนก็บอกว่าเนี่ยต้องการให้ผมไปฆ่า skeleton ที่อยู่ในถ้ำนะครับก็เลยหยิบดาบ enchant ของผมเนี่ยที่มี rune ไฟเข้าไปตีกับ skeleton ซึ่งสองตัวแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายเลยแต่พอถึงตัวที่สี่เนี่ยผมโดน skeleton จัดการครับนี่เป็นการตายครั้งแรกของผมแต่ไม่เป็นไรผมก็ขึ้นมาแล้วก็ตีไปเรื่อยๆจนในที่สุดเนี่ยผมก็ทำ quest สำเร็จผมก็เลยไปคุยกับกัปตันโรแวนครับซึ่งกัปตันโรแวนก็มอบเงินกับ เอ็กซ์ พี ให้กับผมซึ่งเงินของผมเนี่ยก็มีประมาณเกือบ เก้าพัน ละผมอยากให้มันครบหมื่นหนึ่งนะครับจะได้ไปซื้อ pickaxe ใหม่ก็เลยทำการเอาแร่ที่ผมมีอยู่เนี่ยไปตีดาบพอตีดาบปุ๊บก็เอาไปขายพอขายเสร็จก็เลยไปทำการซื้อ pickaxe ใหม่เลยหลังจากนั้นผมก็เลยลองเอา pickaxe ใหม่ไปใช้ดูครับปรากฏว่าผมได้แร่ที่ค่อนข้างที่จะดีกว่าแร่ที่อยู่ในเกาะเริ่มว่ามันไม่มีอะไรเลยครับนอกจากการที่ผมฟาร์มเรื่อยๆตีตีหินตีหินแล้วก็มี skeleton มากวนบ้างตีหินครับตีหินตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยๆนะจนในที่สุดเนี่ยผมก็ได้ของมาจนน่าจะเยอะละได้เยอะพอตัวเสร็จแล้วก็เลยลองไปตีของดูหน่อยกับแร่ที่เราได้มาใหม่ครับซึ่งทีนี้เนี่ยผมก็ตีไปผมก็ได้ขวานใหญ่นั่นเองนะซึ่งขวานใหญ่มูลค่าห้าร้อยกว่าถือว่าเป็นการเริ่มต้นได้ค่อนข้างที่จะดีต่อจากนั้นผมก็ใส่โค้ดแล้วก็ลองไปสุ่มเผ่าใหม่ครับปรากฏว่าทั้งห้า spin ของผมเนี่ยผมได้เผ่าคนแคระซึ่งเผ่าคนแคระเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะดีสำหรับการตีดาบผมก็เลยเก็บเอาไว้ก่อนนะ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็เลยเข้าไปฟาร์มต่อจนกระทั่งผมได้ Legendary Eye นะครับ ซึ่งมันก็หายากนะ น่าจะประมาณ หนึ่งใน พัน กว่านะครับ กว่าจะได้ออกมา ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมกำลังทดลองฟาร์มอยู่นั่นเองนะ มันก็มีบางหินที่ผมเนี่ยไม่สามารถทุบได้ ผมก็ทุบไปเรื่อยๆครับ ทุบไปเรื่อยๆ เพราะว่าช่วงนี้เป้าหมายของผมน่าจะเปลี่ยนเป็นการที่จะต้องหาเกราะที่มันดีขึ้น เนื่องจากว่ามอนในนี้เนี่ยมันตีค่อนข้างที่จะแรงเลย อีกอย่างก็คืออาวุธของผมเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยต้องทำการฟาร์มยาวๆนะ ช่วงนี้ก็น่าจะอยู่ในช่วงประมาณชั่วโมงที่ สอง แล้ว ตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ที่เลเวล สิบหก เงินก็มีประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย กว่า และนี่คือแร่ทั้งหมดที่ผมได้มาครับ ผมได้แร่ระดับ Legendary มาถึง สาม ก้อนด้วยกันนะ ถือว่าดวงดีสุดๆไปเลย แล้วก็มีแร่ Epic ด้วยอีก หนึ่ง อัน เสร็จแล้วเนี่ยผมก็เลยทำการ craft เกราะใหม่ เพราะว่าผมคิดว่าเกราะที่ผมใส่อยู่เนี่ยมันเอาที่นี่ไม่ไหวแล้วครับ ซึ่งเกราะตัวนี้ผมตีออกมาอย่างดีนะครับ ได้ perfect ทุกอัน แต่มันดันมาบอกว่าผมได้ excellent นะครับ ค่อนข้างที่จะไม่เข้าใจนะ แต่มันเป็นเกราะระดับ medium chest plate ก็เก็บเอาไว้ก่อน ตัวถัดไปที่ผม craft ออกมาได้ก็ค่อนข้างที่จะออกมาแย่หน่อยนะครับ แต่มันเป็นระดับ master นะ ผมก็เลยนำเกราะที่แบบไม่ผ่านกับอุปกรณ์ที่ผมไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยนำไปขายเพื่อที่จะเอาเงินครับ ต่อจากนั้นเนี่ยผมก็เลยเข้าไปฟาร์มใหม่นะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยผมก็เลยฟาร์มไปยาวๆ ระหว่างที่ผมฟาร์มอยู่เนี่ยผมเห็นรูแตกที่อยู่ข้างล่างครับ ผมก็งงว่ามันคืออะไร ปรากฏว่าผมเห็นคนยืน เอ เอฟ เค ตีกันอยู่ ตอนนี้เนี่ยผมยังไม่เข้าใจนะว่าสถานที่ที่ผมอยู่เนี่ยมันคือสถานที่แห่งไหน แน่นอนครับว่ามันก็มีแร่หินใหม่ที่ผมเนี่ยไม่สามารถตีได้นะ เพราะแล้วก็มันต้องการค่าพลังค่อนข้างที่จะเยอะ ผมก็เลยเดินสำรวจแล้วก็พยายามที่จะตีหินที่อยู่ในนั้น ซึ่งของที่มันอยู่ในนั้นเนี่ยก็ถือว่ามันดีกว่าชั้นบนนิดหน่อยนะครับ และนี่คือของทั้งหมดที่ผมได้มานะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยในพวกของที่แบบอยู่ในระดับ rare หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เลยเริ่มทำการตีขวานครับ ซึ่งขวานนี้ก็น่าจะเป็นขวานประจำตัวผมไปสักพักหนึ่ง ต่อจากนั้นเนี่ยผมก็ทำหมวกที่มันดีขึ้น เสร็จแล้วของที่แบบมันไม่มีประโยชน์หรือของที่แบบผมไม่ได้ใช้แล้ว ผมก็เลยนำมาขายทิ้งให้หมด เพื่อที่จะนำเงินเนี่ยสะสมสำหรับการไปซื้อ pickaxe ถัดไป แน่นอนว่าผมยังไม่ไปทันทีครับ เพราะว่าแร่ผมเนี่ยก็ยังเหลืออยู่ ผมก็เลยทำการตีเกราะล่างมาใหม่ครับ ซึ่งมันก็ดีขึ้นกว่าเจ้าตัวก่อนนิดหน่อย เสร็จแล้วที่เหลือก็เลยทำการตีขวานนะ ซึ่งขวานแต่ละตัวเนี่ยก็ได้ประมาณ พัน เหรียญกว่าครับ เสร็จแล้วผมก็เลยเข้าไปในเหมืองใหม่ครับ เพื่อที่จะไปลองเซตใหม่ของผม ขวานเนี่ยผมต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะแรงแต่ผมยังใช้งานไม่เป็นนะ ยังยังจับจังหวะไม่ถูกต้องเท่าไหร่ ก็โดนพวกมันตีบ้าง แต่สิ่งที่ผมได้เห็นชัดๆเลยก็คือผมสามารถตีแล้วมันติด stun นะครับในดอกที่ สอง หรือดอกที่ สาม ซึ่งด้วยความที่แบบผมรู้สึกว่าผมมั่นใจมากขึ้นนะ ผมก็เลยเข้าไป fight ไปเรื่อยๆนะ จนสุดท้ายเนี่ยผมก็ตายไปครับ ซึ่งเวลาที่เหลือที่ผมเล่นอยู่เนี่ยผมก็ทำการฟาร์มอย่างเดียวเลย จริงๆเกมนี้เนี่ยน่าจะเน้นอยู่ที่การฟาร์มนะ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นทำอะไรบ้าง แต่ช่วงเริ่มต้นของเกม การฟาร์มนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว การนำแร่ไปขายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่คุ้ม เราเอามาตีดาบน่าจะคุ้มกว่า ซึ่งผมก็พยายามที่จะหาแร่ต่อไป การขุดแร่เนี่ยมันได้ เอ็กซ์ พี ด้วย แล้วมันก็ได้ quest ด้วยนะครับ ทางซ้ายมือเผื่อใครไม่รู้นะ หลังจากที่ผมฟาร์มเสร็จแล้วผมก็เลยมาคุยกับ เอ็น พี ซี ที่อยู่รอบๆแถวนั้นครับ ตั้งแต่ไอแซคเนี่ยเพราะว่าเขาต้องการ potion นะ ผมก็เลยจะนำ potion ไปให้เขา แต่ไม่ใช่ในเร็วๆนี้หรอก ตัวถัดไปเนี่ยก็คือคล้ายๆกับแวนเฮลซิงอ่ะ ผมไม่รู้มันชื่ออะไรนะครับ มันอยู่หน้าเมืองนะ ก็คุยไปแล้วมันบอกว่าให้ผมเนี่ยไปจัดการ monster ที่อยู่ข้างใน ผมก็เก็บเอาไว้นะครับ และสุดท้ายก็คือคนที่อยู่ในเกาะแรกนะ มันเป็นเหมือนคนที่แบบมีแมวนะครับมันบอกว่าเนี่ยให้เราเนี่ยไปตามหาแมวให้มันนะผมก็เลยรับ quest มาทั้งหมดก่อนเพราะว่าผมอาจจะบังเอิญไปเจอ quest ระหว่างทางหรือว่าตีบอสอะไรพวกนี้สะสมไปมันก็จะได้ quest ไปด้วยถือว่ายิงปืนนัดเดียวในนกสองตัวเลยไม่นานจากนั้นก็วนวัฏจักรเดิมครับนั่นก็คือการฟาร์มนั่นเองนะหลังจากที่ฟาร์มเสร็จก็ทำของใหม่แล้วก็นำไปขายครับเพราะว่าผมเนี่ยใกล้ถึงเป้าหมายแล้วนั่นเองนะเดินมาดูหน้าร้านเพื่อเป็นกำลังใจนิดหน่อย สามหมื่นเจ็ดพัน ขาดอีกแค่ แปด เก้าพัน เองซึ่งตอนนี้ผมก็เข้าสู่โหมดนักฟาร์มแบบเต็มตัวเลยคือฟาร์มอย่างเดียวฟาร์มอย่างเดียวฟาร์มแล้วก็ฟาร์มแล้วก็ฟาร์มนะฟาร์มจนเอียนเลยครับต้องพูดจริงๆนะ เจ็ดพัน เนี่ยเท่ากับว่าผมจะต้องหาขวานให้ได้ทั้งหมดเจ็ดอันซึ่งระหว่างนั้นก็เหมือนว่าจะมี quest สำเร็จไปด้วยจนในที่สุดเนี่ยผมก็ตีดาบทั้งหมดแล้วก็นำไปขายครับพอไปขายเสร็จปุ๊บเอาละได้เวลาซื้อ pickaxe uranium ของผมแล้วหลังจากที่ซื้อเสร็จแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าตอนนั้นรู้สึกว่ามันบาดกระเป๋าผมเหลือเกินโอ้ยมันเจ็บปวดเหลือเกินแต่ทำยังไงได้ล่ะครับเราต้องการอัปเกรดนะซึ่งอันต่อไปที่ผมเล็งอ่ะจริงๆก็คือผมอยากจะได้อันละแสนกว่าเลยแต่เรื่องราวเนี่ยมันไม่ได้จบมาแบบนี้ครับพอเราได้มาปุ๊บก็ต้องลองไปตีสักหน่อยดูซิว่ามันจะตีดีขึ้นไหมโดยความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่ามันตีเร็วขึ้นนะแล้วก็เหมือนว่าดวงเนี่ยมันจะดีขึ้นหน่อยหนึ่งแต่มันก็ไม่ได้ดีที่สุดหรอกเพราะว่ามันยังตีหินก้อนใหญ่ไม่ได้นะครับแน่นอนว่าผมเกือบลืมพูดถึงอาวุธใหม่ของผมนั่นเองนะซึ่งอาวุธนี้เนี่ยผมตีขึ้นมาแบบไม่ได้ตั้งใจตีนะครับตอนแรกกะจะเอาไปขายแต่ปรากฏว่า damage มันมากกว่าก็เลยลองใช้ดูรู้สึกว่ามันตีช้ามากก็เลย อยากจะเปลี่ยนไวๆนี้แหละแต่สุดท้ายเนี่ยทุกอย่างก็วน loop เหมือนเดิมครับผมทำการฟาร์มเรื่อยๆฟาร์มวัตถุดิบมาแล้วก็นำวัตถุดิบนั้นเนี่ยมาตีดาบนั่นเองครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมได้ Great Sword นะหรือว่าดาบขนาดใหญ่นะครับเห็นแล้วมานึกถึงกัสเลยนะซึ่งพอผมดู stat แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างที่จะชอบดาบนี้ก็เลยเก็บไว้แล้วก็นำดาบที่เหลือที่ผมมีเนี่ยหรืออาวุธที่เหลือของผมเนี่ยไปขายนั่นเองครับกลับเข้ามาสู่ช่วงน่าเบื่อกันต่อดีกว่าซึ่งผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับพอทางข้างล่างเปิดเนี่ยผมก็เลยแอบลงไปนะแล้วก็ทำการฟาร์มในนั้นแม้ว่าผมจะฟาร์มไปเนี่ยมันก็มีหินบางประเภทที่ผมเนี่ยไม่สามารถฟาร์มได้ ทำไม pickaxe มันไม่ดีวะฟาร์มไปครับน่าจะอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะพอของได้เยอะแล้วปุ๊บก็เอานั่นแหละก็เอาของอะไปขายต่อว่าถ้าจากมันมีแค่นี้เว้ยมันมีแค่นี้จริงๆนะครับตีฟาร์มเสร็จแล้วก็ขายตีฟาร์มเสร็จแล้วก็ขายตีฟาร์มเสร็จแล้วก็ขายซึ่งในระหว่างนั้นเหมือนว่า quest ของผมเนี่ยมันบังเอิญจะเสร็จไปด้วยก็เลยดีใจหน่อยที่ quest มันเสร็จไปครับซึ่งมันมันมันไม่มีอะไรแล้วพอเราถึงช่วงนี้แล้วมันเป็นช่วงของการฟาร์มครับซึ่งผมก็น่าจะเล่าว่าแบบผมทำอะไรบ้างที่แบบเป็นชิ้นเป็นอันมากกว่านะตอนนี้ผมมีเงินอยู่ สี่หมื่น กว่าครับพอผมฟาร์มจนเสร็จเนี่ยผมก็เลยทำการมาตีแร่ใหม่หรือตีอุปกรณ์ใหม่นั่นเองซึ่งผมได้ขวานสีชมพูนะครับซึ่ง stat มันก็ค่อนข้างที่จะดีก็เลยเก็บไว้จะได้นำไปใช้งานเอาล่ะหลังจากนั้นผมก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆซึ่งระหว่างที่ผมฟาร์มเนี่ยผมได้เงินมาทั้งหมด สี่หมื่นหกพัน แล้วนะครับการที่ผมเนี่ยจะไปเอา pickaxe ใหม่ผมต้องเก็บให้ได้เยอะเลยน่าจะประมาณ เจ็ดถึงแปดหมื่น นะเพราะว่าถ้าหากว่าผมขาย pickaxe นี้ผมจะได้มาอีก สองหมื่น นั่นเองครับตอนนี้เนี่ยผมกำลังครุ่นคิดอยู่ว่าผมควรที่จะทำเกราะใหม่ไหมหรือว่าทำอาวุธใหม่เพราะว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะบางหมายถึงเกราะนะครับไม่ใช่ผมที่อยู่บนหัวนะซึ่งจากการที่ผมเนี่ยมาต่อสู้กับเจ้า skeleton ตัวใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ผมไหวแล้วนั่นเองฮะ เพียงแต่เกราะนั่นแหละก็คือเกราะมันมันมันตีผมเข้าค่อนข้างที่จะแรง ก็เลยจะไปหาทางที่จะไปอัปเกรดเกราะดังนั้นผมขอฟาร์มต่ออีกหน่อยก่อนละกัน ตอนนี้คือช่วงที่ผมกำลังจะทำดาบใหม่นะครับ ผมลองใส่ชิ้นส่วนที่มันเป็น epic ลงไปนิดหน่อย เพื่อที่จะตีดาบนะ ซึ่งแน่นอนครับผมได้ Dragon Slayer มาเป็นอาวุธที่ค่อนข้างที่จะหายากเลย เพียงแต่ระดับที่ผมทำได้คือระดับ rare นะครับ ถ้าหากว่าผมทำได้แบบระดับ Legendary แล้วก็มี stat พร้อมด้วยเนี่ยผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นดาบที่น่าจะโกงมากๆเลยนะครับ แต่ก็นั่นแหละดาบใหม่ของผมเป็นดาบสีม่วงก็เลยเก็บเอาไว้แล้วก็ลองไปฟันดู ปรากฏว่ามันก็ค่อนข้างที่จะดี ต่อจากนั้นก็ไปฟาร์มต่อนะครับ ผมพูดฟาร์มกี่ครั้งแล้ววะเฮ้ยใช่ไหมคุณผู้ชม ผมเชื่อว่าถ้าหากว่าน้องๆเล่นเกมนี้เนี่ยน้องๆก็น่าจะต้องฟาร์มเยอะๆเลยนะครับโชคร้ายที่แบบมันไม่มีระบบ เอ เอฟ เค เนาะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าน้องๆเล่นเนี่ยน่าจะโตค่อนข้างที่จะช้านะ ซึ่งไม่นานผมก็ไปสุ่ม roll ใหม่ครับเพราะว่าผมก็ได้โค้ดมานะก็เลยลองไปสุ่มดู ปรากฏว่าผมได้ golem ก็เลยเลือกที่จะเก็บเอาไว้ ซึ่งเจ้า golem มันก็มันก็ไม่ได้ใช่ตัวที่ดีที่สุดหรอกเพราะว่าจริงๆคือผมอยากได้ Angel หรือไม่ก็ Demon นะแต่ก็ในเมื่อเราไม่มีดวงก็ต้องทำใจนะครับถัดไปเนี่ยผมว่ายน้ำไปตรงเกาะตรงนี้นะเนื่องจากว่ามันมีลิงที่ให้ quest ครับพอผมไปคุยกับมันเนี่ยมันต้องการกล้วยสามสิบอันผมก็เลยเก็บไว้ก่อนนะยังไม่ทำเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ต้องการรีบจะหาเงินเสร็จแล้วช่วงนี้ก็คือช่วงที่ผมอยากไปหา quest อีกผมก็เลยไปหาบาร์นะครับเพราะว่าผมอยากจะไปปลดล็อกอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ pickaxe ที่ดีที่สุดในเกมนะตอนนี้นะซึ่งผมก็เลยเดินตามหากีตาร์ที่บาร์เนี่ยต้องการพอผมได้กีตาร์ปุ๊บก็เลยส่งให้บาร์คืนแล้วก็ไปดูห้อง pickaxe สักหน่อยว่ามันเป็นยังไงสุดท้ายเนี่ยผมก็ทำได้แค่ดูครับเพราะว่าเงินมันไม่พอจริงๆนะ เซ็งนิดหน่อย หลังจากที่ชม pickaxe เสร็จไปผมไปเจอห้องลับครับ ซึ่งไอห้องลับนี้เนี่ยมันมีเหมือนมันมี lucky block ของ Minecraft อยู่ ผมก็เลยตีไป ซึ่งจริงๆมันสามารถเอาไปทำของที่จะเพิ่ม cri ให้ได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมก็ก็ทำบ้างนิดหน่อย แต่ก็ยังยังไม่อยากทำมากขนาดนั้นก็เลยปล่อยไป ต่อจากนี้เห็นเราไม่ต้องตกใจไปนะครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ยดันไปขาย pickaxe ของผมนะ มันเกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุระหว่างที่ผมกำลังทำคลิปอยู่ ผมก็เลยต้องไปหากล้วยเพื่อที่จะไปซื้อ pickaxe ใหม่เพราะว่ายอดเงินเนี่ยมันใกล้ถึงแล้วนะครับ ผมไม่อยากจะซื้อ pickaxe สีม่วงนะ ซึ่งผมก็เลยฟาร์มที่นี่แบบจำนวนฟาร์มไปนะ ก็ฟาร์มไปค่อนข้างที่จะนานอะประมาณชั่วโมงหนึ่งกว่าจะเก็บกล้วยมาครบได้เนาะ ซึ่งหลังจากที่ผมได้กล้วยครบเสร็จปุ๊บก็เลยไปหาเนี่ยเจเดลนะคุยกับเจเดลเอากล้วยมาให้เจเดลก็ได้เงินมาอีกประมาณหมื่นสองหมื่นเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เลยซื้อ pickaxe ระดับ pickaxe อันที่มันวางขายอันสุดท้ายเลยอะที่มันประมาณ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ซึ่งกว่าจะเก็บได้ก็ต้องบอกว่ากัดฟันเล่นนะ กัดฟันฟาร์มไป ถามว่า pickaxe นี่มันดีไหมมันก็ดีครับ แต่ค่า luck มันน้อยกว่านิดหน่อย แต่มันดีตรงที่แบบมันตีไวนะ ทีนี้ผมก็เลยลองเอาไปตีหาแร่ใหม่ครับก็ตีไปเรื่อยๆนะไอหินนี้เนี่ยไอหินไฟเนี่ยต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะถึกเลย เอช พี มันอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะครับหรือประมาณ สี่พัน เนี่ยซึ่งมันใช้เวลาตีค่อนข้างที่จะนานมากเลยเนาะส่วน pickaxe นี้เนี่ยถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะครับเพียงแต่มัน มันตีแล้วก็จะเรียกว่ายังไงดีล่ะมันมันค่า luck มันไม่เยอะตีมันก็ตีเร็วเอ้ยระหว่างที่ผมตีผมก็แบบโดนพวกมอนอะไรพวกนี้มันก็ทำลายด้วยนะครับก็ถือว่าแบบเป็นความยากลำบากอย่างหนึ่งนะในการที่เราเนี่ยจะลงไปเล่นข้างล่างเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยเกาะอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ทำการอัปเกรดเลยมัวแต่เอาไปขายไม่ได้เอาไปใช้ทำอะไรซึ่งผมก็วิ่งกลับไปมากลับไปมาตรงนี้แหละไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆฟาร์มต่อไปเรื่อยๆฟาร์มต่อไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะได้ของที่ผมต้องการนะครับซึ่งก็ฟาร์มนานอยู่นะนานพอตัวเลยจนในที่สุดเนี่ยผมก็ได้ของมาแล้วครับซึ่งพอผมได้ของมาเนี่ยผมก็เลยจะนำไปตีเกาะนะหลังจากที่ใส่วัตถุดิบระดับ rare เข้าไปแล้วผมก็เลยทำการ forge ออกมานั่นเองครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าผมตั้งใจทำมากนะคือผมไม่อยากคือผมอยากให้มันได้ perfect อะเอาง่ายๆเพราะว่าถ้าหากว่าเกราะผมอะมันได้ perfect ใช่ไหมมันจะได้แบบค่า status ที่ดีขึ้นพอมันได้ค่า status ที่ดีขึ้นก็หมายความว่าเกราะป้องกันอะไรของผมเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นไปด้วยมันจะทำให้ผมถึกขึ้นนั่นเองครับตอนนี้เลยเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะสำคัญในการเล่นมินิเกมนะแต่ถ้าหากว่าผมจำไม่ผิดอ่ะเหมือนช่วงแรกกับช่วงอันที่สองเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องทำแบบ perfect ก็ได้นะครับแต่ช่วงที่สามกับช่วงที่สี่น่าจะเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่เดามันน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเหมือนว่ามันจะมี game pass ครับพอผมทุบออกไปเนี่ยต้องบอกว่าผมโชคดีมากๆครับเพราะว่าเกราะที่ผมได้มันเป็นเกราะระดับ heavy ขั้นสุดท้ายเลยนะครับนะมันมีโอกาสออกถึงสองอันแต่ผมได้อันที่มันดีนะครับซึ่งผมก็ตั้งใจตีครับเห็นได้ชัดเลยว่าผมตีแบบ perfect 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 อื้อหือห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับนะเกราะที่ดีที่สุดแต่พูดตรงๆเลยมันไม่ใช่พวกเกราะระดับ legendary อะถ้า legendary ก็อืมน่าน่าจะแบบน่าจะให้ความสนใจมากกว่านี้แต่ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นเกราะแรกที่แบบผมได้ผ้าคลุมเนาะซึ่งก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับแม้ว่าจะเป็นระดับ rare แต่ค่าป้องกันของมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูงเลยในเมื่อเราได้เกราะไปแล้วใช่ไหมครับต่อไปก็เป็นส่วนของหัวนะซึ่งตอนนี้ผมก็เลยไปฟาร์มแร่เพื่อที่จะหาของมาใช้สำหรับการทำหัวโดยตอนที่ผมเนี่ยจะทำหัวนะครับผมเลยลองทำแบบระดับ rare แล้วก็ระดับ epic ดูว่าผมเนี่ยจะได้แบบไหนปรากฏว่าระดับอันแรกที่ผมได้เนี่ยผมได้หมวกระดับ rare ธรรมดานะครับซึ่งมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมก็เลยลองตีใหม่ก็ใช้วัตถุดิบที่มันค่อนข้างที่จะดีขึ้นปรากฏว่าผมได้ระดับ epic ครับแต่แน่นอนนะหมวกเนี่ยมันเป็นหมวก heavy ระดับหนึ่งมันไม่ใช่แบบอันที่สองนะมันมีอยู่สองแบบเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเนื่องจากว่าค่าป้องกันเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากกว่าอันแรกที่ผมเคยใช้แบบตั้งนานแล้วนะไอของเซตแรกอะคือแบบของแบบของเขียวมั้งหรือของแบบน้ำเงินที่แบบมันไม่ได้ดีนะครับหลังจากนั้นผมก็เลยฟาร์มเก็บเงินไปเรื่อยๆนะซึ่งการฟาร์มเก็บเงินของผมเนี่ยผมจะเอา pickaxe อันที่ปัจจุบันที่ผมใช้เนี่ยไปขายทิ้งด้วยครับเนื่องจากว่ามันมันไม่ได้มีค่า luck สูงขนาดนั้นผมต้องการอันที่มีค่า luck นะครับก็เลยพอเก็บเงินครบปุ๊บก็เลยนำไปขายที่ร้านเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปตรงถ้ำลับนะตรงที่เราต้องใช้กุญแจเข้าไปเพื่อที่จะซื้อ แล้วก็ในที่สุดเนี่ยด้วยความลำบากของผมเนี่ยผมก็ได้มาจนได้ฮะพอผมได้ pickaxe ใหม่ผมก็ได้ลองนำมาตีดูครับซึ่งความรู้สึกส่วนตัวของผมเนี่ยรู้สึกว่ามันตีช้ากว่านะแต่ความช้าของมันมันก็แลกมาด้วย rune สามช่องแล้วก็อีกแน่นอนครับค่า luck ที่เพิ่มขึ้นซึ่งค่า luck ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันอาจจะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะไม่ไม่ค่อยเยอะแต่จำนวนนิดหน่อยนี่แหละมันมีความแตกต่างค่อนข้างที่จะสูงเลยเพราะว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่าหลังจากที่ผมเนี่ยได้ฝัง rune ซึ่งมันก็เป็นในอนาคตเนาะรู้สึกว่า pickaxe นี้เนี่ยถ้าหากว่าเราใส่ luck อย่างเดียวเนี่ยรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเทพมากเลยนะครับเพราะว่ามันได้แร่พวกแร่สีแดงกับแร่สีดำที่แบบเป็นแร่ระดับอ่ะหายากมากๆอ่ะมันออกง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับตอนนี้ก็เลยเป็นช่วงของการที่ผมเนี่ยฟาร์มยาวๆเลยมันไม่มีอะไรมากนอกจากนั้นเลยครับเพราะว่าพวกมอนอะไรพวกนี้ผมก็ยังตีไม่ไหวนะก็เลยพยายามที่จะเลี่ยงเห็นไหมว่าผมเนี่ยกระโดดหนีไปมานะครับพอผมตีเสร็จก็เอาของที่ผมได้มานะไปตีต่อนะครับนะเอาไปตีหมายถึงแบบเอาไปตีดาบใหม่ทำของใหม่จนในที่สุดเนี่ยผมก็ทำเซตสีแดงพอผมทำเซตสีแดงเสร็จแล้วผมก็เก็บเงินได้จำนวนหนึ่งเนี่ยผมไปทำ quest goblin ครับซึ่งหลังจากที่ผมทำ quest goblin เนี่ยมันก็ให้ผมเนี่ยจ่ายเงินไปราคาค่อนข้างที่จะเยอะเลยผมก็เลยจ่ายไปแล้วก็ลองไปฟาร์มแร่ในนั้นดูปรากฏว่าในแร่ในนั้นเนี่ยมันก็แบบมีแร่ที่เป็นเหมือนแร่ดีมั้งแต่มันออกค่อนข้างที่จะยากผมก็เลยเลือกที่จะหลีกเลี่ยงที่จะไม่ทำนะครับนะหรือไม่ตีนั่นเองเสร็จแล้วผมก็ไปเจอแมวที่อยู่ในถ้ำก็เลยเอาแมวไปส่ง quest ให้กับคนที่ต้องการตามหาแมวโดยต่อจากนี้เนี่ยก็เป็นการที่ผมเนี่ยฟาร์มไปเรื่อยๆโดยที่มันก็ไม่มีอะไรจนในที่สุดผมเก็บแร่ได้จำนวนหนึ่งผมก็เลยลองทำ Legendary เซตแรกของผมครับซึ่งเซตนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเซตระดับกลางเกมนะยังไม่ถือว่าเป็นท้ายเกมเพราะว่าท้ายเกมเนี่ยมันใช้ของโหดเนี่ยใช้เยอะมากๆแล้วมันเป็นของที่หาเยอะมากๆก็เลยใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับซึ่งวัตถุดิบเนี่ยผมทำได้แค่เท้าอย่างเดียวครับและเท้าออกมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เท้าดีนะแต่ stat ของมันเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่ไม่ได้แย่อะไรเลยหลังจากนั้นผมก็เลยต้องไปฟาร์มหา obsidian นะครับซึ่งก็หาได้จากหินลาวาเนาะผมก็ฟาร์มไปแล้วแล้วก็ถัดไปเนี่ยผมก็เลยจะทำการ craft หมวกนั่นเองผมก็เลยนำวัตถุดิบทั้งหมดที่ผมหามาได้ใส่ลงไปครับซึ่งวัตถุดิบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมเนี่ยกัดฟันทำมานะต้องไปแย่งกับคนอื่นต้องไปหาตีแล้วก็เรื่องดวงด้วยกว่ามันจะออกมาเนี่ยผมก็เลยตั้งใจว่าเอาละเซตนี้เนี่ยขอร้องเถอะขอให้ได้หมวกดีครับปรากฏว่าเป็นยังไงรู้ไหมผมได้หมวกดีนะซึ่งรอบนี้ผมดีใจมากครับเพราะว่ามันเป็นหมวกระดับสูงซึ่ง stat มันก็ไม่แย่ผมก็เลยทำการใส่เลยหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ลืมกดอัดไว้ครับคือผมไปฟาร์มแล้วก็ในที่สุดเนี่ยผมทำเกาะอกได้นะแต่เกาะอกของผมนี่มันไม่ดีนะครับมันได้อันที่มันแย่แล้วก็ stat เนี่ยก็ถือว่าแบบไม่ใช่ขั้นสุดต่อจากนี้เนี่ยผมก็เลยกะว่าจะทำคาตานะโกงนะซึ่งผลที่ออกมาได้เลยก็คืออ๋อตอนนี้มันแย่สุดเลยผมได้ Great Sword มั้งครับหรือ Long Sword อ่ะซึ่ง มันดีกว่าคาตานะนะในเรื่องของการใส่วัตถุดิบเนี่ยมันใช้วัตถุดิบมากกว่า แต่ว่าเรื่องของการ damage อะแล้วก็ ดี พี เอส เนี่ยอ่า Great Sword เนี่ยมันสู้คาตานะไม่ได้เลยครับนะคาตานะนี่มันดีกว่าแบบเยอะๆมากเลยมันฟันเร็วกว่า แล้วมันก็แบบ ดี พี เอส มันเยอะกว่าเอาง่ายๆนะครับผมก็เลยค่อนข้างที่จะเซ็งนะที่แบบได้ดาบยาวจริงๆ คือไม่ได้อยากได้ดาบยาวเลย แต่ก็ทำยังไงได้ล่ะในที่สุดได้มาก็เลยลองเอาไปตีมันก็แบบมันไม่ได้เป็นของที่เยี่ยมที่สุดอ่ะก็ใช้ใช้ไปก่อนละกันฟาร์มยาวๆไปครับฟาร์มยาวๆไป ถึงช่วงนี้แล้วน้องๆก็อาจจะสงสัยว่าพี่ครับทำไมพี่โดดจากเวลประมาณ หกสิบ กว่าถึงเวล แปดสิบหก ล่ะไม่มี footage หรอทำไมพี่ไม่ได้อัดไว้ก็ต้องบอกว่าผมอัดไว้ครับ แต่มันฟาร์มอย่างเดียวอ่ะมันมีแต่ตีตีแร่แล้วก็ตีมอนมันไม่มีอะไรเลยนอกจากนั้นนะครับนะซึ่งอันนี้ก็เป็นอ่าคลิปแรกที่ผมได้หรืออ่า footage แรกที่ผมได้แร่ที่มันหายากที่สุดนะ ซึ่งผมตีไปประมาณน่าจะประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงกว่าจะได้คือมันมันมันหายากสุดๆนะ ตอนนี้เนี่ยน่าจะเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้วครับ แต่ไหนๆเราก็มี footage แล้ว ผมก็เลยใส่มาให้ละกัน แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็เป็นการที่ผมเนี่ยก็ฟาร์มยาวๆไปนะก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะสรุปจนถึงเซตสุดท้ายที่ผมทำไว้นะครับ น่าจะเป็นช่วงล่าสุดถึงที่ผมทำถึงนะ ต้องบอกว่าผมจะรีวิวแล้วกันว่าเซตสุดท้ายที่ผมทำเนี่ยมันดีแค่ไหน แล้วดวงผมเนี่ยจนกว่าจะถึงเวลร้อยเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเลยทำดาบคาตานะอยู่ในระดับ late game นะ ขอใช้คำว่า late game แล้วกัน เพราะว่ามันไม่ใช่แร่ที่หายากที่สุด แต่มันเป็นแร่รองจากที่หายากที่สุดนะแร่แร่ที่หายากที่สุดเนี่ยจะเป็นแร่สีดำนะครับ มันชื่ออะไรนะ Dry Light หรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างนะผมจำไม่ได้นะ ซึ่งไอ้แร่สีแดงอ่ะมันชื่อว่าแร่ Demonic มันก็หาค่อนข้างที่จะยาก ผมก็เลยลองลงทุนที่จะลองทำดาบคาตานะดูครับ ปรากฏว่าพอผมทำไปเนี่ยมันก็ได้ดาบคาตานะ แต่มันไม่ใช่ดาบคาตานะที่มันดีที่สุดนะ ถือว่ามันเป็นอันที่อันแรกเลยอะแต่ก็ไม่ได้แย่เลยทีเดียวครับ เพราะว่าไออาวุธนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะตีแรง ผมนำไปบวก เจ็ด แล้วก็นำไปใส่ rune นะครับ ซึ่งพยายามที่จะใส่ rune ที่มันเน้นเป็น rune ความเร็วแล้วก็ rune ระเบิดเพื่อที่จะทำให้มันทำ damage หนักๆแหละเอาเป็นว่ามันทำ damage ได้ค่อนข้างที่จะดี แต่เนื่องจากว่าชุดของผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ดีครับ มันยืนทนต่อการรับ damage ไม่ไหวนะ ผมก็เลยต้องไปทำชุดใหม่ ซึ่งชุดใหม่ของผมผมจะเรียกว่าเป็นชุดเน้น speed ละกัน เน้น speed กับ damage นะครับความถึกเนี่ยอาจจะไม่มีนะ แล้วก็แน่นอนว่าวัตถุดิบที่ผมใช้เนี่ยผมใช้แค่ สาม อย่างนะครับ ก็คืออ่า light light อ่า eye แล้วก็อ่า mithril หรือเปล่า ซึ่งแร่พวกนี้เนี่ยมันก็หาไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น แต่ไอแร่ที่แบบมันเป็นเศษกระจกเนี่ยมันหายากที่สุดแล้วนะครับนะ มันหายากกว่าแร่ legendary ตัวอื่นๆอ่ะมันนั้นน่าจะประมาณหนึ่งใน สามพันนะครับ มันเลยหายากที่สุดในหมวดหมู่ของ legendary นะ น่าจะนะ ถ้าหากว่าผมจำไม่ผิด ซึ่งแน่นอนว่าผมเนี่ยจะทำ chest plate ครับ การที่ผมเนี่ยถ้าถามว่าทำไมผมไม่ใส่ obsidian ลงไป การใส่ obsidian ลงไปเนี่ยมันจะลดค่า multiplier นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเลยตัดสินใจที่จะไม่ใส่ลงไปนะ ทีนี้เนี่ยพอผมตีออกมาครับ ปรากฏว่าผมโชคร้ายมากๆ ผมได้รองเท้า ใช่แล้วครับผมได้รองเท้าก็เลยทำไปอ่ะทำใจใหม่ก็เลยลองไปตีอีกรอบหนึ่งพอผมตีอีกรอบหนึ่งเนี่ยปรากฏว่ารอบนี้ผมค่อนข้างที่จะโชคดีเลยนั่นก็คือผมได้ chestplate ระดับอ่า heavy chestplate นะเป็นระดับตัวสุดท้ายเลยซึ่งมันเป็นตัวที่ดีมากๆครับรอบนี้ผมดีใจมากนะจนรอบสุดท้ายเนี่ยผมจะทำหมวกใช่ไหมปรากฏว่าหมวกของผมเนี่ยมันกลายเป็นรองเท้าครับโอ้โหสวยสวยมากๆสวยมากๆแล้วก็อีกรอบหนึ่งเนี่ยผมไปทำอันนี้คือนอกรอบนะครับคือผมไปทำหมวกใหม่ผมได้อ่าชุดเกราะซามูไรมาก็เลยทิ้งไปนะครับเอาเป็นว่าเซตนี้เนี่ยมันเป็นเซตที่ไม่เต็มมันเป็นเซตที่ผมยังทำไม่เสร็จแล้วก็พยายามตีบวกแล้วก็ใส่พวก rune อะไรเข้าไปปรากฏว่ามันเป็นเซตที่วิ่งไวมากๆแม้ว่าหมวกมันจะไม่ยังยังไม่สมบูรณ์ก็เถอะแต่ถือว่าเป็นเซตค่อนข้างที่จะดีอาจจะบางหน่อยแต่ว่ามันทำ damage ได้หนักนะครับฟาร์มค่อนข้างที่จะเพลินเลยก็คือวิ่งไปตีไปอยู่ในช่วงระดับอ่ากลางๆของ late game ละกันเนาะไม่ได้แบบถือว่า end game เพราะว่าแร่ end game เนี่ยมันหายากเกินไปนะสำหรับผมผมไม่ได้มีเวลาที่จะฟาร์มขนาดนั้นผมก็เลยเก็บเอาไว้ก่อนซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องราวอ่าตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลหนึ่งร้อยของผมนะครับว่าผมเนี่ยทำไปถึงไหนนะถามว่าอนาคตจะมีอีกไหมผมอาจจะทำแบบอ่าเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีความรู้มันสนุกตรงที่เราเนี่ยฟาร์มแล้วก็ทำเกาะไปเรื่อยๆเนาะถามว่า ไอ ดี นี้ยังเล่นอยู่ไหมก็ขอเล่นไปก่อนละกันแล้วค่อยดูกันว่ามันจะเป็นยังไงในต่อไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมถึงตอนนี้ถ้าหากว่าใครสนใจที่จะซื้อเสื้อเนี่ยก็ฝากด้วยนะครับนะเสื้อ AllenTH นะอยู่ในชุมชน community นี้ก็ฝากด้วยครับมีเพียงเท่านี้แหละสวัสดีครับ